สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้นะคะก็จะมาบอกสภาพเส้นทางนะคะ เส้นทางเราจะไปวัดศิมาลัยทรงธรรมนะคะ ก็เป็นวัดหนึ่งนะคะที่ค้นเจอในตัวอำเภอปากช่องนะคะ อยู่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บังเอิญว่าเป็นทางผ่านนะคะ ก็เลยจะแวะเข้าไปดูสักหน่อยนะคะ เนื่องจากดูในเพจแล้วเหมือนว่ามีประติมากรรมค่อนข้างที่จะแปลกจากวัดอื่นนะคะ ก็ลองเข้าแวะไปดูนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางเข้าซอยนะคะ เลี้ยวจากถนนใหญ่นะคะ เข้าซอยไปไม่ไกลมากนะคะ รถเข้าได้ทุกคันนะคะ ข้อมูลคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยได้ไปนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ ก็เป็นวัดหนึ่งนะคะที่ในวันที่ไปนั้นคือคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นวัดที่เหมือนว่ายังสร้างไม่เสร็จค่ะ แล้วก็แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือรายละเอียดของศิลปะนะคะที่ตกแต่งภายในวัดนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราไม่เคยได้เห็นในวัดอื่นๆนะคะ ก็จะดูแปลกตานะคะ แต่ถ้ามีเด็กๆไปด้วยนะคะ ก็ควรจะระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสถานที่ที่เราไปชมนั้นคือบางหลายๆจุดยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมคะ ก็อาจจะไม่มีอะไรกั้นนะคะ ก็ต้องดูแลเด็กๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะ ก็หาข้อมูลเพิ่มได้นะคะ สำหรับ เส้นทางไปนะคะ ถนนก็คือพอไปถึงหน้าวัดเนี่ย โอเค สภาพเส้นทางดีนะคะ แต่ว่าระหว่าง ประตูนะคะ จากวัดอยู่บนภูเขานะคะ เราต้อง เช่ารถในพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะพาเรา สำหรับค่าบริการรถนะคะ ที่เราจะให้มีคนขับพาเราขึ้นไปนะคะ ก็อยู่ที่คนละ 30 บาทค่ะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ จุดนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนร้านค้านะคะ เราติดต่อได้เลย เราไม่ควรนำรถของเราเองขึ้นนะคะ เนื่องจากเราไม่ชินเส้นทาง แล้วก็เส้นทางมีความชันมากนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข้อมูลเบื้องต้นมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ